อย่าเพิ่งเริ่มผ่าน พระแม่กาลีกำลังจะให้พรคุณ ต้นเดือนมีนาคมนี้ พระแม่กาลีจะให้พรอะไรแก่คุณ เพราะไพ่ที่คุณได้คือ พระคลามุขี โอ้โห พระแม่เหมือนรู้ใจเลยค่ะว่า ฉันบอกเลยนะไพ่ใบนี้ อีพวกที่ปากดีเอาไว้เยอะ หรือใครที่รู้สึกว่าตัวเองให้สัจจะวาจากับอะไรเอาไว้ หรือบางคนนะ ตั้งเป้าพูดลั่นวาจาว่าจะทำอันนี้ อันนี้แบบนี้แล้วไม่ทำตาม และขอเตือนเลยค่ะว่าใครที่ปากมากนะคะ หรือใครที่รู้สึกว่าพูดจาให้ร้ายคนอื่น หรือรู้สึกว่าพี่หมอคะช่วงนี้โดนใส่ร้ายค่ะ โดนเป็นเหยื่อตลอดแล้วพี่หมอคะอ่ะจะขอพูดว่าพระแม่เนี่ยกำลังจะมาปราบพวกนี้ แม่จะปราบในเรื่องของคนที่คิดร้ายกับคุณพูดไม่ดีใส่คุณ หรือคนที่ตอนนี้กำลังเผชิญในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะ ขอให้คุณเนี่ยจงทำในสิ่งที่คุณตั้งสัจจะวาจาไว้ และขอให้คุณรู้เอาไว้ว่าพระแม่ยึดถือคำพูดสัจจะเป็นที่สุด ฉันเนี่ยขอให้คุณจงเชื่อในคำพูดตัวเองอ๋อและอย่าลืมนะคะคำพูดของคุณเนี่ย เป็นภัยที่ออกจากปาก โลกที่เข้าทางปากย่อมมาจากปากคุณเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยปากดีกับคนอื่น ต้องปากดีกับตัวเองด้วยนะคะ